ค่ะมีอาจารย์เอื้ออยากจะมีอะไรแลกเปลี่ยนอะไรในมุมมองของอาจารย์อีกไหมคะแบบว่าเอ้ยสำหรับการจัดการเนี่ยเราเอ้ยเอางี้ดีกว่าถามว่า พอได้สอนนักศึกษาในหลักสูตรการจัดการอะเด็กเป็นยังไงบ้างเมาส์เด็กไม่ฟังหรอกตอนนี้ <laughs> มาดูตอนหลัง
เมาส์เด็กการจัดการนะคะ จะบอกว่าเด็กการจัดการเนี่ย ถ้าในเชิงของการจัดการเอกสาร บริหารเวลาเนี่ย ให้ A เลยค่ะ A บวกเลยค่ะ
อุ้ยตาย A บวกเลยเหรอกดกระดิ่งกิ้งกิ้ง
ใช่ใช่ต้องกระดิ่งกระดิ่งกิ๊กกิ๊กค่ะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่บอกว่าคุยกับเขาแล้วเขาสิ่งหนึ่งคือคุยกับเขาแล้วเขาไม่คุยด้วย
<laughs> กิ้งกิ้ง
ไม่รู้เป็นเพราะว่าอาจารย์เอื้อยพูดอยู่คนเดียวหรือเปล่าเขาจะไม่ค่อยตอบโต้ อาจจะเพราะว่าส่วนหนึ่งอะค่ะ ในยุคความเป็นดิจิทัลหรือการใช้ระบบการเรียนการสอนแบบออนไลน์เนาะเขาก็มีความรู้สึกว่าเคยมีเด็กบางคนค่ะเขาเคยให้ความคิดเห็นว่าการจะนั่งตอบอะไรยกมือตอบเดี๋ยวก็กดไมค์ตอบ กลัวเพื่อนหมั่นไส้ เขาคิดอย่างนั้นจริงๆจริงๆเด็กเขาไม่คิดไม่ผิดนะพวกเราเองก็เหมือนกันอบรมสัมมนาหรืออะไรก็ตามเวลาเขาถามมีอะไรสงสัยไหมคะไม่เอาอะ
อืม ไม่มี
ถ้าถามพวกเดี๋ยวต้องถามอะไรต่อแน่เลยคือมีเด็กคนนึงเขาบอกงี้เคยถามเขาตรงๆว่าทำไมไม่ตอบล่ะเด็กก็ตอบว่า
ไม่มีไม่มี เออ
ก็เดี๋ยวพอตอบเสร็จแล้วอาจารย์ถามต่อไง อาจารย์ถามต่อแล้วเขาจะไปไม่ถูก
อ๋อ
ก็เลยไม่ตอบ
กลัวตอบไม่ได
พ้อไปไม่ถูกแล้วก็ตอบไม่ได้แล้วบางทีก็มีความรู้สึกว่าเดี๋ยวเพื่อนจะหมั่นไส้ว่าตอบอีกละเธอคนนี้อีกละมันกลายเป็นมุมมองของการสื่อสารยุคนี้บางทีมันก็เป็นอย่างนี้ได้นะคือเก่งหน้าเกินตาอะไรอย่างเงี้ยหรือขยันตอบจังอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าคิดว่าคนอื่นน่ะ
ค่ะ
จะมาว่าตัวเองอันนี้ก็เป็นอันนึงแต่ว่าถามว่าที่เมาส์มอยเด็กการจัดการเนี่ยโดยภาพของความเป็นนักการจัดการเนี่ยให้
อืม
A ทุกเรื่องเลยนะยกเว้นไม่ยอมเมาส์มอยกับครูครูงอน มันเป็นเรื่อง
<laughs> ต้องฝึกเมาส์ต้องฝึกเมาส์แบบเราสองคน
ต้องบอกว่าต้องฝึกเมาส์หน่อยนะคะแต่ก็อารมณ์นึงก็เข้าใจค่ะคือพอมันเป็นสาธารณะหรือคนไม่ค่อยใกล้ชิดหรือสนิทเนี่ยเขาก็จะไม่คุยเหมือนกับอาจารย์เยื่นกับอาจารย์หญิงถ้าไม่รู้จักกันคงเมาส์ขนาดนี้ไม่ได้ นะคะบังเอิญเราคุยกันมาก่อนนะคะเรารู้จักกันเราก็เลยแล้วบังเอิญเขาเรียกว่าเรามีอะไรนะเรามีอะไรที่ตรงกันนะเขาเรียกแล้วลักษณะที่ทำให้เราคุยกันได้
อ่าเคมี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 มันไปกันได้
นะ เคมีเราตรงกัน เคมีตรงกันนะคะก็อันนี้ก็ขอทิ้งท้ายเอาไว้สุดท้ายนะคะว่าในกรณีของการที่จะเป็นทักษะในเรื่องของการประสานงานหรือการสื่อสารเนี่ยต้องเป็นคนที่มีความสามารถในการสื่อสารนะคะแล้วก็แก้ปัญหาให้ได้ก็แล้วกันที่จะเป็นนักจัดการที่ดีได้นะคะในส่วนของอาจารย์เอื้อขอฝากเท่านี้ค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะก็เราสองคนก็คุยกันมาพอสมควรเลยนะคะแล้วก็ผู้ชมก็ประมาณ900,000คนเลยค่ะอาจารย์เอ้ยค่ะโอ้ยเลิศมากเลยอ่ะทำไมผู้ชมเราเยอะมากเลยอ่ะเราต้องได้ถูก
เราก็เปิดหัวใจให้ตัวเองไปค่ะ
เรา เราคิดบวกเราสองคนต้องได้ถูกรับเชิญไปที่อื่นแน่เลยผู้ชมเยอะมากแล้วก็โอ้โหแชร์แบบเป็นหมื่นๆเลยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ๊ยตายแล้วประเด็นที่เราคุยกันวันนี้นะคะคงถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะหรือว่าใครที่ติดตามอยู่แล้วก็ชอบเราสองคนนะอยากจะให้มาเมาท์มอยกันอีกนะคะก็ inbox มาได้นะคะหรือพิมพ์มาตอนนี้ก็ได้นะแต่อย่าพิมพ์บอกว่าไม่เอาแล้วสองคนนี้นะคะเราต้องคิดบวกนะคะมีอะไรเราก็ต้องแบบ positive ไปก่อนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเป็นว่าจริงๆแล้วหลักวันนี้เราอยากจะชวนเปิดประเด็นในการคิดการคุยกันนะคะเพราะจริงๆอ่ะถ้าจะเห็นว่าคนที่พอจะเคยติดตามรายการ BM Talk ของเรามันมีความหลากหลายมากเลย
อืม
เพราะอะไรเพราะว่ารายการเนี่ยจริงๆอ่ะมีความตั้งใจว่าเราจะไม่มีอะไรที่ fix อะว่าคอนเซปต์รายการต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แต่เราอยากจะให้ในแต่ละตอนอ่ะมันมีความแตกต่างกันแต่ว่าไม่ได้แตกต่างกันไปจนถึงแบบไม่ใช่เรื่องเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ย ในแต่ละตอนในแต่ละ EP อะค่ะเราก็จะให้คนที่มาจัดหรือว่า moderator หรือมาพูดคุยเนี่ยมีความหลากหลายเพราะว่าคนชมจะได้ไม่เบื่อไงเห็นแต่หน้าอาจารย์หญิงคนเดียวโอ๊ยฉันไม่ไหวแล้วนะกลมๆนี้พอก่อน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ถือว่าวันนี้เป็นไอเดียอันนึงนะคะที่น่าจะทำให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะในรายการของเราเนี่ยพอจะได้ไอเดียว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าวันนี้คุณยังหาตัวตนไม่เจอหรือคุณกำลังเป็นนักการจัดการอยู่ในปัจจุบันคุณจะต้องพัฒนาอะไรเพราะมันคือโจทย์ที่คุณหลีกหนีไม่ได้ไม่ว่าจะปัจจุบันนะคะหรืออนาคตเป็นอะไรที่คุณต้องเรียนรู้เพราะฉะนั้นนักการจัดการที่ดีเนี่ยก็ต้องหาความรู้อยู่เสมอนะอาจารย์เอ้ยก็คือไม่หยุดพัฒนาเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าเอาจริงๆคือเราสองคนก็ไม่เคยหยุดพัฒนานะมีปัญหาอะไรฉันก็ไม่ได้พุ่งชนนะแต่ว่าฉันก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ปัญหานั้นมันคลี่คลายไปได้นะคะวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีก
อืม อืม
EP ที่สนุกนะคะต้องขอบคุณอาจารย์เอื้อยนะคะที่มาเป็นแขกรับเชิญแล้วก็คิดว่าในโอกาสหน้าเราคงจะได้มาดูโอกันอยู่นะคะตอนนี้ผู้ชมของเรายังคงที่ 500,000 คนอยู่นะคะโอ้โหสุดยอดจริงๆนะคะ
รู้ล้านแล้วยังไม่ล้านเหรอ้คะ
เอ ยตายแล้วนะคะเอาล่ะค่ะไม่
ไม่ล้านยังคะ
เราไม่เปิดให้คุณผู้ชมทางบ้านถามอะไรเราเลยนะคะเรากลัวกับการที่เราจะต้องตอบอีกนานนะคะเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าขอฝาก EP นี้ไว้นะคะถ้าเกิดว่าท่านใดที่อยากจะติดตามชมย้อนหลังก็ดูที่ไลฟ์ของเราได้นะคะหรือว่าจะไปติดตามใน YouTube ก็ได้เช่นกันนะคะเดี๋ยวเราจะตัด EP นี้เอาไปแปะไว้ใน YouTube นะคะเผื่อว่าไม่แน่ค่ะเราสองคนอาจจะได้เป็นยูทูบเบอร์นะคะในเร็ววันนี้นะคะสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนดีกว่านะคะท่านใดที่มีคำถามนะคะหรือว่าสนใจนะคะหรือว่า กำลังมองหาที่เรียนให้กับบุตรหลานของท่านโอ้ยยังขายของต่อนะคะ
ขายเลยค่ะขายเลยค่ะได้เวลาแล้ว
สามารถ <laughs> ที่ inbox มาได้นะคะหรือว่าโทรเข้ามาถามก็ได้นะคะเราติดต่อได้ทุกช่องทางถ้าติดต่อไม่ได้ก็ติดต่อมหาวิทยาลัยประกาศตามหาอาจารย์เอ้ยกับอาจารย์หญิงนะคะเป็นคนดังมากนะคะผู้ชมติดตามเยอะนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะฝากการจัดการบัณฑิตไว้ในใจทุกคนด้วยนะคะ
<laughs>